Good morning ค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็มาพบกับหน่วยขยับกายสบายชีวีกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณ Krunee ก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของการออกกำลังกายกันค่ะ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็คือการออกกำลังกายแบบเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ หรือว่าเป็นการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะคะโดยเราจะใช้ร่างกายของเราเนี่ยครบทุกส่วนเลย อ่า เป็นการออกกำลังกายที่ไม่อยู่นิ่งนะคะ อย่างเช่น การว่ายน้ำ การวิ่ง การปั่นจักรยาน การเต้นตามจังหวะเสียงเพลงนะคะ สำหรับประเภทที่สองนะคะ ก็คือการออกกำลังกายแบบอยู่กับที่ อย่างเช่น การย่ำเท้าอยู่กับที่ การกระโดดเชือกนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอยู่กับที่ แต่ร่างกายของเราก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ประเภทของการออกกำลังกายไปแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมารู้จักกับวิธีการปฏิบัติตนในการออกกำลังกาย ก่อนที่เด็กๆจะได้ไปออกกำลังกาย เด็กๆก็ต้องรู้วิธีการปฏิบัติตนให้ถูกต้องด้วยนะคะ อ่ะ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เราไม่ควรออกกำลังกายที่หนักเกินกำลังของเราจนเกินไปนะคะ ข้อสองค่ะ สวมเสื้อผ้าที่เหมาะสม ไม่หลวม ไม่คับจนเกินไปนะคะ ข้อสามค่ะ สถานที่ต้องเหมาะสมกับการออกกำลังกายด้วยนะคะ อย่างเช่น สวนสาธารณะ หรือว่าลานกว้างๆ เหมาะสำหรับออกกำลังกายนะคะ ข้อสี่นะคะ เด็กๆทุกคนควรจะบริหารร่างกาย ให้กล้ามเนื้อทุกส่วนมีความยืดหยุ่นก่อนที่จะออกกำลังกายด้วยนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้วิธีการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายอย่างถูกวิธีไปแล้วนะคะ ต่อไป Krunee ก็จะพาเด็กๆมารู้จักกับประโยชน์ของการออกกำลังกายกันค่ะ เอ๊ะ มีใครรู้บ้างไหมนะ ว่าการออกกำลังกายมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างไร อ่ะ เราไปรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การออกกำลังกายนะคะ จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง สมบูรณ์ เจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยมีอารมณ์ที่ดี สดชื่น แจ่มใส นะคะ แล้วเวลาเราไปออกกำลังกายใช่ไหมคะ เราก็จะได้เจอเพื่อนเยอะๆใช่ไหมคะ เจอเพื่อนบ่อยๆ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างนะคะ เด็กๆอย่าลืมชวนพ่อแม่ไปออกกำลังกายบ่อยๆด้วยนะคะ วันนี้ Krunee มีท่าออกกำลังกายน่ารักน่ารักมาฝากด้วยนะคะ ให้เด็กๆทำท่าทางตามได้เลยนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอการออกกำลังกายที่หนูชอบอย่างน้อยสองชนิด พร้อมทั้งบอกชื่อด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ Goodbye ค่ะเด็กๆ